แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนมือแล้วนะฮะ ประตูชัยนาทีที่ 89 ของอาร์เซนอลเปลี่ยนทุกอย่างเลยฮะ บูกโยซาก้าเปิดให้ไคฮาแวร์ตซ์มงเข้าไป ส่วนคู่ใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลจบที่ 1-1 นะนั่นหมายความว่าตอนนี้อาร์เซนอลมี 30 แต้มนะเป็นจ่าฝูงแมนซิตี้ 29 แต้มลิเวอร์พูล 28 แต้ม 3 ทีมนี้จะลุ้นแชมป์กันนะฮะซึ่งคู่เอกเมื่อวานนี้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนี่บังเอิญเหลือเกินนะว่าประตูที่ฮาแลนด์ทำได้นี่นะฮะเป็นลูกที่ 50 จากการลงสนาม 48 นัด นี่คือสถิติอันดับ 1 ตลอดกาลอันใหม่นะฮะโดยสถิติเก่าเป็นของแอนดี้โคฮะ ยิง 50 ประตูใน 65 เกมฮาแลนด์ทำลายลงสนามน้อยกว่าแอนดี้โค 17 นัดชาวบ้านเขายิงสถิติแอนดี้โคสถิติของเชียร์เลอร์ลูฟานิตลอยใกล้เคียงกันมากนะ65 66 67 68 ประมาณนี้ฮะอันนั้นมนุษย์มนาก็ยิงกันแต่ฮาแลนด์นะแม่งยิง 48 นัด <laughs> ปีนี้ลุ้นบัลลงดอร์กับจูดเบลลิงแฮมนะฮะ ลุ้นกับเอ็มบัปเป้3คนนี้แล้วก็ฮาแลนด์ดูจะโดดเด่นกว่าเพื่อนแล้วเพราะมันยิงไม่หยุดนะฮะ ส่วนคู่อื่นเมื่อวานนี้นะฮะเบอร์ลี่เนี่ยแพ้เวสต์แฮม 1-2 นะเบอร์ลี่นำก่อนจากต้นครึ่งหลังนะเจโรดิเกสแต่ว่าดาร่าโอเชียไปทำเข้าประตูตัวเองฮะแล้วก็โทมัสซูเช็ค 91 คุณคอนแซงชนะอีกแล้ว ลูตันก็ น้องใหม่ทำได้ดีนะในการเฉือนคริสตัลพาเลซ 2-1 นะ คู่เอกรอบ4 ทุ่มเมื่อวานนี้นิวคาสเซิลถล่มเชลซี 4-1 นะฮะ อีซักทำก่อนนะสเตอร์ลิงตีเสมอหลังจากนั้นรวดเดียวนะฮะลัสเซลโชลินตันกอร์ดอนนะ 4-1 เละเทะเลยเชลซี นะฟอเรสต์แพ้ในบ้านนัดแรกแล้วนะฮะ เจอไบรตันบุกมาชนะ 3-2 เฟอร์กูสันชูอัลเปโดนะ2เม็ดเลยชูอัลเปโดแล้วลูอิสดังโดนโอ้โหใบเหลือง2ใบใน12วินาทีเป็นการโดนไล่ออกแบบโง่ๆดีนะไบรตันยังชนะส่วนคู่หนีตายฮะเราเห็นแล้วว่าเชฟยูลำบากแล้วฮะเพราะว่าเล่นในบ้านยังกล้าแพ้บอลมัด1-3ตอนนี้เชฟยูอยู่อันดับ18มี5แต้มเอเวอร์ตันโดนตัด4แต้ม10แต้มนะฮะตอนนี้มีอยู่4แต้มเท่ากับเบอร์ลี่ นะโซนปลอดภัยลูตันทาวน์ตอนนี้มี9แต้ม ส่วนดาวซันโวฮะฤดูกาลนี้ฮาแลนด์ยิงไป14ปีแล้วยิงไป36ไงฮะโมซาร่ายิงไป10โบเว่นกับซนยิงไป8นะอัปเดต ราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะฮะแมนซิตี้15จ่าย8อาร์เซนอล3จ่าย10ลิเวอร์พูล1จ่าย4ครึ่งสเปอร์1จ่าย33นิวคาสเซิล1จ่าย66วิลล่ากับแมนยู1จ่าย100นะฮะ วันนี้สเปอร์กับวิลล่า น้าแม่มองว่าสเปอร์อยู่ช่วงขาลงนะวิลล่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะฮะ4นัดหลังชนะ3นัดที่แล้วก็ยิงฟูลแลม 3-1 สเปอร์ บิซูมามาแบนด้วยนะนัดเนี้ย ก็5เหลืองไงโรเมโรก็แบนนัดที่2จาก3นัด ที่เจ็บก็เหมือนเดิมฮะแซสซียงเปริซิโซโลมอนแวนเดอร์เวนริชาร์ลิซอนแมดิสันเล่นไม่ได้และที่สำคัญนะวันนี้อาจจะมีปาฟซาด้วยนะฮะเพราะว่าเก็บมาจากเกมกับทีมชาติเซเนกัลบอกเลยฮะเละเต็มที่อะสเปอร์เสมอ แล้วแมวให้วิลล่าบุกชนะ 2-1 นะฮะ เอเวอร์ตันกับแมนยูนะเอเวอร์ตันโดนตัด10แต้มโอ้โหวันนี้พวกเขาทุ่ม 120% แน่นอนนะฮะ คาร์บอนลูวินดูกูเล่พวกเนี้ยอันตรายนะ3นัดหลังก็ทำได้ดีกดไป7แต้มเลยนะเพราะแมนยูน่าจะเจอศึกหนักนะ แมนยูยังไม่เสมอใครด้วยนะฮะชนะ7แพ้5น่าจะได้เวลาเสมออันนั้นหมายว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอกันจริงๆถ้ามีใครชนะน้าแมวเลือกเอเวอร์ตันนะฮะแต่ว่าน้าแมวเชื่อว่าน่าจะเสมอมากกว่านะฮะที่สกอร์1-1ครับผม นี่คือรอลุ้นกันนะพรีเมียร์ลีก2คู่คืนนี้แล้วก็แถมบอลมาดริดอีกตัวนึงฮะบอลลาลิกาสเปนก็เชื่อว่าแล้วมาดริดจะบุกไปยิงกาดิสไม่ต่ำกว่า2ลูกครับ